อีกทีว่าอะไรแล้วปิดฝาชักโครกแล้วเหยียบแม่งขึ้นไปเลยอ่ะ
<laughs>
ถึงป่ะเนี่ยเท่าเดิมป่ะ
ไหน
ต้องใช้บันไดต้องใช้เก้าอี้อะไรไหม
อืมตัวใหญ่กว่าเดิม
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เอากระสอบก่อน
โอ้ยเท่า สูสีแต่ว่ามันกินอะไรเข้าไปแล้วนะ
มันกินอะไรเข้าไปแล้ว โอ้ยที่มันกินอะไรเข้าไปแล้วแม่งแดกแมวไปแล้วไง ต้องเอาผ้าอะไรไหมเดี๋ยวพี่หาให้แป๊บหนึ่ง
เอาครับมันเสี่ยงนิดนึงเพราะว่ามันอยู่สูง
ผ้าใช่ไหม
เก้าอี้แล้วก็ผ้า
อ่ะผ้านี้ นี่ผ้า อ่ะสามสองหนึ่ง action ตั้งหรือนอนวะได้หมด
นอนนอนได้
เออได้กว้างๆหน่อย
อ่า
พอกันกับตัวเดิมเหรอเนาะ
ครับอันนี้จะพุ่งใส่มือนิดนึง
จริงดิไม่ใช่พุ่งมาหาพี่นะไอ้วอน เออแต่ท้องมันอ้วนว่ะมันกินอะไรเข้าไปเอ้ยหัวมันอยู่ตรงนี้เองนี่ใช่ไหม
หัวหลุดไปแล้วนะ โอ้
นี่มันน้ำหนักเป็นกิโลไหมถึงเนาะ
ครับผม ประมาณกิโลนึง
กูก็เสือกชวนมึงคุยแทนที่จะได้มีสมาธิไอ้เวร
เออเขาจับได้
มันยังอิ่มอยู่มั้งเนี่ยหรือไง
กินกินแมว
ฮะ
แมว
แมว
ครับผม
หูอ้วนมาก หนูป่ะวอน
น่าจะ ตัวประมาณ
มันรัดเหล็กดัดใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ เขาก็จะ
มันมุดลงไปแล้วใช่ไหมวอนหัวมันเหรอ
หัวอยู่ในมือเนี่ย
เอาเหรอ เหี้ยกูคิดว่าหัวอยู่ฝั่งนู้น
อย่าพลิกนะ พลิกนี่หากิ้งเลยนะ เอาล็อก ล็อกแน่นก่อน
ล็อกแน่นเลยดินะ
ใช่ ทำแรงก็จะเก็บอีก เจ็บ
เปิดห้องน้ำมากูเอาแล้วอีกแล้วเหรอวะเนี่ย
จับยังไงใช่
ไอ้พวกนี้คอกหนึ่งมันออกได้กี่ตัววะเป็นสิบป่ะ
ก็ประมาณ อุ้ยเยอะเยอะกว่าสิบครับ
ฮะ
เยอะกว่าสิบ
ชิบหายแล้วมันไม่มีรุ่นนี้เป็นสิบเลยเหรอวะ
อันนี้น่าจะเป็นรุ่นรุ่นรุ่นแรก อันนี้ได้ประมาณปีหนึ่งนะ
ปีหนึ่งแล้ววะเนี่ย
ใช่ครับ
แม่งอยู่มา
อ่า งั้นหัวหน้าเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ให้ผมก่อน แล้วก็เอา
เอา
รบกวนยกบันได
บันได
ผมเห็นบันไดอยู่ตรงนี้ครับ
มันจะได้ได้เดี๋ยวพี่ยกให้แป๊บนึง
เพราะมัน มันปวดแขน สู้ไม่ได้
มันยาวมากครับวอนมันจะติด เพดานหรอวะ
อ่าได้ได้ ได้
พี่ต้องพาดพาดไปฝั่งนู้น
ครับ อ่า กลางเลยก็ได้กลางเลย แล้วก็ค่อมกลางเลยก็ได้
ต้องชักโครก
ค่อม กลางแล้วค่อมจะโคก
ต้องต้องเอาเก้าอี้ออกก่อน
ไม่ต้องกลางสุดก็ได้ครับกลาง กลางพอค่อมได้
มันไม่ลื่นหรอ
อ่าได้ อ่าอย่างนั้นแหละ
อ่ะพี่จับให้
เขาจะได้ไม่ตกใจ
เอาเก้าอี้ออกเลยป่ะ
ได้
แป๊บหนึ่งนะวันจับดีๆมึงระวังบันไดร่วง พี่เอาเก้าอี้ออกให้ก่อน ต้องเอากระจกออกป่ะมันตอกตะปูไว้อะดิ
เดี๋ยวเขาเหนื่อยเขาก็จะคลายคลายออกมา
มันไม่เหนื่อยตอนเที่ยงไว้พวกมัน เนี่ย
จะติดมันจะติด ติดอึบ อืม งานตึกเลย หางก่อน ก่อนนะ ดีขึ้นนะ พันมือไว้พันมือไว้พันมือไว้
มันพันกี่อันวะนะ
พันสองรอบ
มันติดอะไรในพุงมันด้วยมั้งนะ
ใช่
<laughs> มันโคตรอ้วนเลย
เฮ้ย
เอาแม่ง
หัวหลุด เกือบไปแล้ว
ครับผอครับ ครับ ครับครับ ครับได้ครับ ครับผมครับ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 ผอครับ
อ่าได้ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ท็อปอยู่ที่ทำงานป่ะ
ฮะ
เดี๋ยวไปแถวแถวกองอำนวยการ นะครับ ช่วงช่วงจากเนี้ยไปจนถึงสิบโมงเศษๆน่ะรองท่านจะเข้าพื้นที่ แล้วก็น้องไปดูตรงลงรถตรงกองอำนวยการน่ะมันทำช่องจอดไว้สำหรับรองไหมถ้าทำไว้ก็ไปดูเลยว่าคือช่องนั้นของรองแล้วเอารถท่านไปไว้ตรงนั้น อืม ใช่ใช่ใช่ดูหูไวตาไวอ่ะท่านอาจจะไปจอดบกหรือไปจอดที่ลงรถเราหรือจะจอดที่กองอำนวยการก็แล้วแต่ เออเอารถท่านไปจอดที่นู่น ที่ของเราตอนนี้ไปเดินไปดูก่อนว่าตรงกองอำนวยการเขาจัดที่จอดรถให้รองไว้หรือเปล่า เออ จะได้รู้เออส่งข่าวด้วย เฮ้ยไอ้แช่ออกไป ไอ้เหี้ยมาดูเขาเฉยเลย
กระดูก
อันนี้แช่
เอ้ย
ไม่คุณเชื่อฉันน่ะเดี๋ยวมันก็วิ่งเตลิดเข้าไปไหนอีกอะแช่มานี่มาลงมาเร็วเร็ว
เอ้ย
โอ้ยถังมาอีกกู
เนื้อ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 
เนื้อคือฉีกเหรอ
ไม่ฉีกครับมัน
พี่ต้องทำไงต้อง
มันเกี่ยวตรงห่วงพอดีเนื้อมันเตี่ยวเกี่ยว
อืม
พยายามค่อยๆดันออกเดี๋ยวมันเป็นแผลตอนนี้ยังไม่เป็น ดึงแรงไม่ได้แล้วกระดูกเคลื่อนอีก
เอาจริงดิ
ใช่ อ่ะขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วโอเคอ่ะขอหลุดแล้ว
อ้าว เดี๋ยวพี่เปิดกระสอบให้แป๊บหนึ่งวอนค่อยๆลงพี่เหยียบบันไดมาให้อยู่เดี๋ยวมันพลิกอ่ะ
โอเค
เดี๋ยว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  มันไม่เห็นรูปไง
อืม
ทำไมมันไม่แหกวะ
มันก็ไม่
เอาอีกเหี้ยเอ้ยโทษทีวอน หูยกินอะไรเข้าไปวะเนี่ย
น่าจะเป็น
ตุ๊กแกเหรอ หนู
มีตุ๊กแกเหรอ
มีตัวใหญ่ด้วย
น่าจะใช่ น่าจะใช่
มันมันโดน
ป้าว่าตุ๊กแกว่าไม่ได้ยินเสียงร้องเลยเนี่ยเนี่ย
น่าจะใช่เนี่ย
<laughs> แม่งกินไปทุกวันแล้วมั้งตุ๊กแกหมดบ้านกูแล้วมั้งเนี่ย
ตุ๊กแกไม่ร้องเลยอ่ะ
โอเค
โอเคสวยสวย
เอาอีกแล้วใครเนี่ย ครับท็อป อืมอืมมาตามนั้นเดี๋ยวพี่เข้าไป อืมอืมพี่เข้าไปพี่จะเอาอีวานมาจับงูที่บ้านอยู่อืม วอนกับท็อปนี่ใครรุ่นพี่วะ วอนใช่ไหม
ผม ลงรถมันไม่มีมั้งไม่มีรุ่นพี่ มีแต่พี่ที่มาใหม่จากนั่นแหละที่อะไรที่ไปด้วยกันนะ
อืม หยุดเลยเนาะ
ครับ
ยิ้มก่อน โอเค